วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำผัดหมี่แดงแบบโบราณทานกันนะครับผมผัดอย่างไรให้เส้นเหนียวนุ่ม เส้นสวยไม่ติดกระทะนะครับผมก็ผัดไม่ยากนะครับด้วยการผัดวิธีนี้นะครับผมรสชาติกลมกล่อมกำลังพอดีนะครับผมใครที่ไม่เคยทานผัดหมี่โบราณเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลองชิมกันครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามาทำหมี่แดงทานกันนะครับวัตถุดิบสำคัญเลยครับผมก็จะมีเส้นหมี่ครับวันนี้เราใช้เป็นเส้นหมี่แห้งน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับแช่น้ำเอาไว้ประมาณสักสิบนาทีก็จะได้เส้นหมี่แบบนุ่มๆพร้อมผัดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวครับหรือว่าใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เป็นต้นหอมครับผมหั่นให้เรียบร้อยครับอันนี้เป็นหอมแดงนะครับหรือว่าหอมแขกก็ได้นะครับ น้ำมะขามเปียกครับ ถั่วงอกนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นซอสแดงนะครับ พริกป่นนะครับแล้วก็จะมีเครื่องปรุงอีกไม่กี่อย่างนะครับเช่นซีอิ๊วน้ำปลาครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำอย่างละเอียดกันเลยนะครับ เอาละครับคราวนี้ก็มาลงมือผัดหมี่แดงกันเลยครับเริ่มต้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยพอครับจากนั้นก็ใส่หอมนะครับเป็นหอมแขกก็ได้หรือว่าหอมแดงก็ได้ครับผมประมาณห้าสิบกรัมผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ ผัดหอมจนเป็นสีเหลืองสวยแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับประมาณ สามถึงสี่ ช้อนหรือว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมเอาตามความชอบครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหรือว่าใช้เป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับผมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหรือว่าประมาณหนึ่งขีดกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับถ้าไม่ใส่เดี๋ยวน้ำจะเหนียวเกินไป แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผมใส่นิดเดียวพอครับ แม่บ้านบอกว่าต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไปสักครึ่งช้อนนะครับเพื่อไม่ให้น้ำซอสผัดเนี่ยเหนียวเกินไปครับ ใส่พริกป่นลงไปครึ่งช้อนนะครับถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ได้ครับ ใส่น้ำปลาประมาณสองช้อนครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวครับ หนึ่งถึงสอง ช้อนครับผม ก็ลองชิมดูก่อนนะครับปรุงให้รสชาติเข้มข้นเลยนะครับผมขาดรสใดไปหรือว่าชอบรสใดเป็นพิเศษก็เพิ่มเติมเอานะครับจากนั้นครับก็จะใส่เป็นซอสแดงนะครับใส่ลงไปหนึ่งตะหลิวเต็มๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปครับ วันนี้เราใช้เป็นเส้นหมี่แห้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม นำไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนประมาณสักสิบนาที ถึงจะนำมาผัดได้นะครับ พอเราใส่เส้นหมี่ลงไปแล้วเราจะผ่อนไฟเบาลงนะครับ เราจะใช้ไฟอ่อนนะครับ ผัดสักพักหนึ่งก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลยครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมหั่นซอยครับผม เอาละครับ ผัดหมี่แดงโบราณของเราก็เสร็จพร้อมทานแล้วนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีทำไม่ยากนะครับ ทำอย่างไรไม่ให้ติดกระทะก็ผัดได้ตามนี้เลยนะครับ จะไม่ติดกระทะ แล้วก็เส้นสวยน่าทานมากๆเลยนะครับ ส่วนเป็นผัดหมี่โบราณหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเครื่องปรุงสมัยนี้ออกจะเป็นเครื่องปรุงสมัยใหม่สักหน่อยนะครับ ผมก็ผัดให้เหมือนโบราณให้มากที่สุดนะครับ มาครับทุกท่านมาชิมผัดหมี่แดงแบบร้อนๆด้วยกันนะครับ เส้นจะเหนียวนุ่มครับ ใครที่ชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำทานดูได้ครับ ผมสูตรนี้ผัดง่ายเส้นเหนียวนุ่มไม่ติดกระทะด้วยนะครับ ใครที่ชอบผัดหมี่ก็อย่าพลาดนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ